คุณผู้ชมครับเมื่อเวลา 14:50 น.ที่ผ่านมานะครับที่สวนลุมพินีบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์หรือท็อปนะครับดารานักแสดงชื่อดังนำมวลชนสวมเสื้อสีเหลืองและสีชมพูแสดงสัญลักษณ์รวมเป็นหนึ่งเดียวรับเสด็จในหลวงร.10โดยมีจุดประสงค์เพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาองค์พระมหากษัตริย์โดยมีกลุ่มศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันหรือสปส.ร่วมแสดงพลังในครั้งนี้ด้วยครับ โดยบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์นะครับกล่าวว่าครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่ 4 แล้วที่ตนเฝ้ารอรับเสด็จพระองค์ท่านโดยหลังจากนี้หากไม่ติดภารกิจใดๆทั้งสิ้นจะเดินทางไปให้กำลังใจในทุกสถานที่ที่พระองค์ท่านเสด็จพระราชกรณียกิจ ซึ่งทุกครั้งที่เห็นพระองค์ท่านรู้สึกมีความปิติยินดีเพราะถือว่าเป็นที่สุดของชีวิตพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคนที่ออกมาเฝ้ารอรับเสด็จนั้นต่างเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์และมีความรักต่อพระองค์ท่านยิ่งชีวิตนอกจากนี้พระองค์ยังเคยตรัสฝากไว้กับตนถึงเรื่องความสามัคคีและการช่วยเหลือประชาชนและสังคมซึ่งทุกวันนี้ตนยังทำด้วยความเต็มใจและจะทำต่อไปตลอดชีวิตเพื่อตอบแทนพระคุณแผ่นดินเท่าที่ตนจะสามารถช่วยเหลือได้ สำหรับสถานการณ์บ้านเมืองในขณะนี้ยังมีกลุ่มคนส่วนน้อยที่พยายามบิดเบือนประวัติศาสตร์โดยความคิดเห็นส่วนตัวตนมองว่ายังไม่สายและสามารถกลับตัวกลับใจได้เพราะอย่างไรเราก็เป็นคนไทยด้วยกันสิ่งที่ผ่านมาแล้วควรกลับมาเริ่มต้นใหม่ซึ่งเหตุการณ์ที่ผ่านมานะครับพระองค์ท่านทรงมีเมตตากับผู้ที่ถูกดำเนินคดีก็สั่งให้ปล่อยตนอยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างยุติลงด้วยดีและกลับมาเริ่มต้นชีวิตกันใหม่เพื่อให้มีความสุขกันที่สุดในประเทศไทย โดยนายบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์กล่าวให้สัมภาษณ์ทิ้งท้ายว่าในวันนี้ตนมารับเสด็จก่อนเวลาเพื่อจับจองพื้นที่และไม่ให้เป็นภาระของผู้ที่จัดงานหาพื้นที่ให้ตนได้รับเสด็จใกล้ชิดพระองค์ท่าน อย่างไรก็ตามจากที่ตนรับเสด็จในหลวงรัชกาลที่ 10 มาหลายครั้งทำให้รู้สึกว่าชีวิตตนนั้นดีขึ้นมีกำลังมากเมื่อได้เห็นพระพักตร์หรือกราบพระบาทพระองค์ท่านทางนี้ยืนยันว่าถ้าหากมีโอกาสตนจะเดินทางรับเสด็จพระองค์ท่านโดยตลอดโดยวันที่ 28 พฤศจิกายนนี้ตนเตรียมที่จะไปรับเสด็จพระองค์ท่านที่จังหวัดพัทลุงด้วย